สวัสดีจ้า เมื่อฉันอยู่บ้านสนมเมนูแรกวันนี้ขอเสนอกล้วยปิ้งจ้า ช่วงนี้กล้วยที่บ้านออกเยอะมาก เราตัดมา งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปิ้งกล้วยปิ้งแบบไหนกันจ้า อันดับแรกเราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมกันก่อนจ้า ฉันขอเรียกมันว่าน้ำจิ้มแล้วกันนะ น้ำจิ้มวันนี้เราจะทำเป็นน้ำจิ้มมะพร้าวอ่อน มะพร้าวลูกแรกซื้อมาเฟลจ้า สี่สิบบาท ไม่มีเนื้อ มีแต่น้ำ ลูกที่สองมาก็จะได้เนื้อมากรุบๆ เราก็เริ่มจากเอาน้ำมะพร้าวเข้าไปตั้งไฟ วันนี้เราจะใช้เตาถ่านทั้งหมดนะจ๊ะ ใส่ใบเตยลงไปจ้ะ และหลังจากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไป เมื่อใส่กะทิไปแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ ใส่ลงไป ก่อนหน้านั้นมีใส่เกลือนิดนึงนะจ๊ะ เพื่อความเข้มข้น ใส่เกลือ เพื่อจะให้น้ำเชื่อมของเราแบบ อืม กลมกล่อมเห็นไหมจ๊ะ สีมากลิ่นก็มาแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มมา ย่างมาปิ้งกล้วยกันจ้ะ อ่า ปิ้งเตาถ่านนะจ๊ะ เรียงกล้วยให้สวยงาม เพราะเรื่องหน้าตานั้นของเราสำคัญที่หนึ่งจ้ะ หน้าตาต้องมาก่อน รสชาติดิฉันรับรองแน่นอนว่าอร่อยเด็ด ต้องย่างไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆพลิกกลับนะจ๊ะ ถ้าใจร้อนก็จะเป็นดังภาพที่เห็น ในภาพถัดไปจ้ะ
เอ้ยงามอยู่ได้ งามอยู่งามอยู่
ถึงจะไหม้ก็ไม่ได้ทิ้งนะจ๊ะ เราก็เอามีดขูดๆตรงที่ไหม้ออก แค่นั้นเอง เพราะข้างในไม่ได้ไหม้ เมื่อกล้วยได้ที่แล้วเราก็เอามาทุบจ้ะ ทุบกันแบบใช้สากกระเบือทุบนี่แหละจ้ะ เพราะเราไม่มีที่ทับกล้วยทับแบบที่เขาขายนะจ๊ะ สากกระเบือช่วยคุณได้ ภาพที่เห็นมันอาจจะดูเหมือนไหม้แต่จริงๆแล้วไม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเอามีดขูดๆตรงที่มันดำออก แล้วเราก็ใช้สากกระเบือทุบๆๆๆๆๆเป็นอันเสร็จสรรพในการทุบกล้วยของเราจ้ะ อ่า ทุบเสร็จแล้วจัดใส่จานพร้อมราดน้ำเชื่อมเลยจ้า ช่วงนี้ฝนตกก็จะมีแมงหวี่แมงวันนิดนึง แต่ไม่ได้สกปรกนะจ๊ะ ไล่อยู่ไล่อยู่ อ่า เป็นไงจ๊ะ หน้าตาผ่านล้านเปอร์เซ็นต์รสชาตินั้นก็อร่อยเด็ดไม่แพ้ใคร เพราะดิฉันทำเอง ไม่เชื่อลองทำทานดูนะจ๊ะ ทำง่ายๆ อาจจะวุ่นวายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะดิฉันมีเวลาว่าง นี่คือเมนูแรกของการอยู่บ้านสนมของดิฉัน พบกับเมนูหน้าในวันถัดไปนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ ไปกินละ ไป